วิธียิงแอดโฆษณาใน Tiktok ด้วยมือถือปี สองพันยี่สิบสาม ทำตามนี้ได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ เรามาเริ่มวิธียิงแอด Tiktok ด้วยมือถือในปี สองพันยี่สิบสาม นี้กันนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งยิงแอดเป็นครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยจะทำเป็นครั้งแรกเลย ผมขอแนะนำให้อัปเกรดบัญชีจาก Personal Account เป็น Business Account หรือบัญชีธุรกิจซะก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลายิงแอดไปแล้วเนี่ย เราจะได้มีข้อมูล Data ทางสถิติมาใช้วิเคราะห์โฆษณาของเราได้ครับ ทำยังไงเอามาที่ขีดสามขีดนี้นะครับ ใครที่เป็นแล้วก็รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ขอแนะนำตรงนี้ก่อน มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ เข้าไปเลยครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว มาที่บัญชีครับ ตรงนี้นะครับ ตรงของผมเนี่ยมันเขียนว่าสลับไปเป็นบัญชีส่วนตัวใช่ไหมครับ แต่ของคุณเนี่ยมันน่าจะมีการให้กดปุ๊บเพื่อเปลี่ยนเป็นบัญชีธุรกิจนะครับ ให้เราเลือกเลยครับ เลือกเปลี่ยนเป็นบัญชีธุรกิจซะนะครับ ของผมเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว มันถึงกลายเป็นคำว่าสลับไปเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ แต่ของคุณเนี่ยต้องกดเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นบัญชีธุรกิจครับผม เสร็จแล้วก็กลับมาหน้าเดิมได้เลยครับ มาเริ่มยิงแอดกันจริงๆแล้วนะครับ เอาโพสต์ไหนดีนะครับ ลองเลือกดู ผมเอาอันนี้ละกันนะครับ อัพคลิป Tiktok ตอนไหนคนเห็นเยอะสุด อ่ะผมจะยิงด้วยมือถือนะ กดจิ้มเข้าไปครับ ปุ๊บ
โพสต์คลิป Tiktok ตอนไหนคนถึง
อ่า แล้วเราก็มาเลือกไอ้ตรงจุดสามจุดนะครับ จุดสามจุดข้างล่างตรงนี้ครับ จึ๊กเข้าไป มาจิ้มตรงลูกไฟโปรโมทนี่ครับผม มันก็จะถามว่าคุณจะยิงแอด Tiktok ด้วยวัตถุประสงค์ไหนดีนะครับ ยอดเข้าชมวิดีโอเพิ่มเติม หรือเข้าชมเว็บไซต์ หรือเพิ่มผู้ติดตาม หรือให้คนทักแชทมาก็ได้ หรือให้คนมาดูโปรไฟล์นะครับ ผมก็เลือกยอดเข้าชมวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ เลือกอันนี้ครับ เพื่อให้คนมาดูคลิปของเราเยอะๆ อันนี้แล้วแต่วัตถุประสงค์ของคุณนะครับ กดถัดไปครับ แล้วก็กำหนดผู้ชมของคุณก็คือกลุ่มเป้าหมายไหนดีล่ะนะครับมีแบบ Tiktok เลือกให้คุณด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยใช้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วใช้แล้วไม่ค่อย work แต่ถ้าใครใช้แล้ว work ก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ ชื่อผู้ชมทั้งหลายนี้คืออะไรเอ่ย ก็ถ้าเราเคยสร้างกลุ่มเป้าหมายไว้เนี่ย มันก็จะบันทึกให้เราเลยนะครับ เราเลือกสร้างของคุณเองครับ เลือกชื่อผู้ชม ถ้าเราไม่เซตชื่อผู้ชมอะไรไว้ มันก็จะเป็นชื่อผู้ชมสามต่อจากเมื่อกี้นะครับ อ่าเรามาเลือกกลุ่มเป้าหมายครับ เพศและอายุอะไรดี เราก็เลือกตรงแก้ไขครับ ผมเอาเพศทั้งหมดเลยนะครับ อายุก็เลือกได้เลยนะครับ ผมเอา ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ แล้วก็ สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ครับ กดบันทึกครับ สถานที่เอา location ไหนล่ะ เราก็เลือกแก้ไขนะครับ เราจะเอาตรงไหนก็ได้นะ มันเลือกได้ยันเขตเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เช่นบางกะปิอ่ะผมอยู่เขตบางกะปิ ผมก็พิมพ์คำว่าบาง เห็นไหมขึ้นมาเต็มเลยนะครับ บางเขนบางปะกงอะไรทั้งหลายแหละนะครับอ่ะบางกะปิมีไหมนี่มีแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเอาเป็นจังหวัดดีกว่านะครับผม ผมเอากรุงเทพนะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดบันทึกครับ แล้วก็บันทึกอีกทีนึง สถานที่ก็เป็นกรุงเทพและความสนใจนะครับ เอาความสนใจไหนดีแล้วก็เข้าไปเลือกได้นะครับ จิ้มตรงแก้ไขเหมือนเดิม มันจะมีมาให้เลือกเท่านี้นะครับ จะไม่ละเอียดเท่าในคอมนะ ในคอมจะมีเยอะกว่าและละเอียดกว่านะครับ แต่ในมือถือเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้ามันตรงกับของเราเราก็เลือกได้นะ มันก็ใช้ได้ผลสร้างยอดได้เหมือนกันนะครับ เกิดยอดขายได้เหมือนกัน เช่นผมเลือกการท่องเที่ยวแล้วกันนะครับ เลือกเป็นตัวอย่างเอาไว้เฉยๆนะครับ เลือกได้หลายอันนะ การท่องเที่ยว บริการทางการเงิน ความงามและการดูแลร่างกายนะครับ เลือกได้หลายอย่างเลยนะครับ เลือกจนพอใจแล้วก็กดบันทึกครับ เสร็จแล้วกลุ่มเป้าหมายมันก็จะขึ้นมาว่าเราเซตไว้แบบไหนนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็กดบันทึกเลยถ้าเราพอใจแล้วนะครับ ชื่อผู้ชมเป็นชื่อที่สามและต่อจากเมื่อกี้เห็นไหมครับ ต่อจากชื่อผู้ชมหนึ่งและสองนะครับผม ถ้าเราเอาอันเนี้ยเรากดคำว่าถัดไปครับ มาสู่หน้าการจ่ายเงินแล้วนะครับ มันก็เลือกได้ว่าจะเอาวันละเท่าไหร่ แต่จะจิ้มยากนิดนึงนะครับ มันเลือกได้สูงสุดประมาณโอ้ห้าหมื่นต่อวันนะครับ ระวังนะใครไปจิ้มสูงสุดได้เสียเยอะเลยนะครับ หกสิบบาทต่อวันมันน้อยไปนะครับ ให้เราเลือกสักประมาณ สองร้อยบาทต่อวันอ่ะมันเลือกยากนิดนึงนะครับ กระดึบไปกระดึบมา ผมเอาสัก สองร้อยยี่สิบสอง บาทต่อวันก็ได้นะครับ ระยะเวลากี่วันดีอ่ะผมขอวันหนึ่งละกันนะครับ เพื่อ test ad เฉยๆนะครับผม แล้วเราก็กดถัดไปครับ อ่ะมันก็จะขึ้นมาให้แล้วนะครับ ดูรายละเอียดตรงนี้ดีๆนะครับ มันก็จะประเมินให้ว่า เอ้ย จะมีคนเข้าชมวิดีโอประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย นี่นะ นะครับ ทีนี้ลองดูดีๆนะครับ มันมี เราบอกว่าเราจะยิงวันละ สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ แต่ TikTok เขาใจดีนะ เขามีคูปองลดราคาให้เรา สามสิบ บาทนะครับ แต่ก็มีภาษีด้วย สิบสาม บาท เห็นไหม มันก็จะมีสรุปยอดรวมทั้งหมดที่เราต้องจ่ายก็คือ สองร้อยห้าจุดสี่สี่ บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกนะ มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ เริ่มการชำระเงินและการโปรโมทนะครับผม เริ่มเลยครับ ทีนี้มันก็จะให้เราเลือกวิธีชำระเงินนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหน ผมเอาที่ผมถนัดก็คือ Bank Transfer นะครับ จิ้มเข้าไปครับ เรามีแอปในธนาคารคืออันไหนเราเลือกอันนั้นนะครับ อย่างผมก็จะเลือกพื้นฐานละกันกสิกรแบงค์นะครับผม แล้วเรากดยืนยันนะครับ มันถามว่าจะเชื่อมต่อกับ Bank Transfer เลยไหมอ่ายืนยันนะครับ รอสักครู่นะครับผม ทีนี้มันก็จะให้เราเลือกครับว่าเราจะจ่ายแบบ คิว อาร์ code ไหม ถ้าเราจ่ายแบบ คิว อาร์ code นะ เราก็ save คิว อาร์ to pay หรือเราง่ายๆเลยคือแคปหน้าจอนะครับปุ๊บ แล้วก็ไปเข้าแอปธนาคารนะครับผม มาตรงคำว่าสแกนจ่ายนะครับ มาหน้านี้เราก็มาคลิกตรงรูปภาพ คิว อาร์ code ที่เราแคปเอาไว้ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม พอเราจ่ายเสร็จแล้วกลับมาที่ TikTok มันจะขึ้นหน้านี้นะครับว่า transaction is successful เนี่ยคือเราจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กด back ไปครับผม ขึ้นว่าการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์จะยืนยันไหมไม่กดก็ได้นะครับ มันก็จะพาเรากลับมาที่แอปเราเหมือนเดิม ทีอ่าทีนี้เดี๋ยวเราอยากรู้ใช่ไหมครับว่า
จะเห็นเยอะที่สุดแบบไม่ได้คิด
เอ้ย พอยิงแอดไปแล้วแอดที่เรายิงมันอยู่ไหนล่ะนะครับ มันอยู่ในขีดสามขีดตรงนี้เหมือนเดิมครับ เลือกตรงเครื่องมือผู้สร้างนะครับ แล้วมาเลือกไอ้ตรงโปรโมทที่เป็นลูกไฟเหมือนเดิมครับ เข้ามานะครับ เราก็มาดูซิว่าเอ้ยแอดตัวไหนที่เรายิงมันอยู่ตรงไหนนี่อย่างนี้ครับ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมอัพคลิปตอน Tiktok ตอนไหนคนเห็นเยอะสุดของผมอยู่ตรงนี้ครับ แอปล่าโพสต์ล่าสุดที่เรายิงแอดนะครับ มันขึ้นว่าดำเนินอยู่ก็คือมันกำลังยิงแอดอยู่นะครับผม แต่ตอนนี้มันยังไม่ยิงนะ เงินมันยังไม่ลานงบเลยยังไม่ได้ใช้ไปนะครับ แอดอันไหนที่เสร็จไปแล้วมันก็จะขึ้นว่าเสร็จสิ้นแล้วแบบนี้นะครับผม มันขึ้นให้ดูเลยว่ามีคนเข้าชมเท่าไหร่ใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็คือวิธียิงแอด Tiktok ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ หากดูคลิปแล้วชอบถูกใจอะไรยังไงก็อย่าลืมกดติดตามหรือคอมเมนต์หรืออะไรเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ